ยืนยันอยู่ตรงที่เดิม ไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้เขาเป็นคนไทยเขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอนแม่กล่อมลูกให้หลับตานอนไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใต้สันติสุขนะคะในช่วงกลางกลางปีหลังฤดูร้อนนะคะเราก็จะได้ลิ้มชิมรสชาติกับผลไม้บ้านเราเมืองไทยถือว่าเป็นเมืองที่มีผลไม้หลากหลายมากที่สุดค่ะและเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคใต้ที่มีผลไม้อัตลักษณ์เกิดขึ้นในพื้นที่มากมายและสวนแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะมะม่วงถือว่าเป็น ผลไม้ที่ปลูกในรั้วบ้านแทบทุกบ้านนะคะแต่มีผลไม้อยู่ชนิดหนึ่งค่ะเป็นมะม่วงโบราณที่ใกล้จะสูญพันธุ์และสวนแห่งนี้ก็ถือเป็นสวนมะม่วงแห่งเดียวของประเทศไทยที่ยังคงอนุรักษ์พันธุ์มะม่วงอยู่มะม่วงที่ว่านี้นั่นคือมะม่วงนาทับ มะม่วงสวนสุดท้ายของประเทศไทยที่ใกล้จะสูญพันธุ์คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการใต้สันติสุขวันนี้ค่ะ
พอตอนนี้ถ้าลุงไม่ปลูกลุงว่าจะจะหมดวันมาพันนาทับนะ เพราะไม่มีคนปลูกมีก็เหลือต้นสองต้นแบบนั้นที่เป็นสวนเป็น ไม่มีแล้ว มีก็ที่ปลูกตามบ้านต้นสองต้น ที่จริงลุงว่าเป็นนี่ของ ประจำของหมู่บ้านเรานะ น่าจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็ปลูกไว้เยอะๆถ้าปลูกเยอะๆมันก็ขายได้ราคาดี ทีนี้พอเหลือน้อยคนมาซื้อก็ไม่มี
ลุงม่อนสุภารัตน์อายุ หกสิบเก้า ปี เดิมมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ออกเดินทางเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว โดยการรับจ้างขับรถไถ รถตักดิน ไกลถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากนั้นก็ตัดสินใจเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซียเพื่อทำประมง แต่ทว่าค่าแรงที่ไม่คุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับเวลาที่เสียไป จึงทำให้คุณลุงม่อนตัดสินใจเดินทางกลับมายังบ้านเกิดที่ตำบลนาทับอีกครั้ง ด้วยรายได้ที่ขาดหายไป จึงมองหางานในละแวกชุมชน และเห็นเกษตรกรรายหนึ่งทำมะม่วงนาทับได้ผลผลิตดี รายได้ดี กำไรงาม จึงเข้าไปขอศึกษาเรียนรู้ และเริ่มต้นลงมือทำทันทีบนเนื้อที่หกไร่ ซึ่งเป็นเนื้อที่ของภรรยา
สวัสดีครับ ผมชื่อลุงม่อน นามสกุลสุภารัตน์ อายุหกสิบเก้าปี อาชีพทำสวนมะม่วง พันนาทับ ผมเมื่อก่อนสมัยก่อนมะม่วงนาทับเขาก็ปลูกกันเยอะ เต็มหมดหลายหลาย ที่บ้านเขาก็ปลูกนาทับมากเพราะว่าตอนนั้นราคาดีทำดีอยู่ เพราะไม่มีอาชีพอะไรด้วย ก็ตอนหลังๆมาพอเริ่ม เปลี่ยนอาชีพใหม่ก็ มีนากุ้งมั่งทำอะไรมั่งเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆปลูกยางปลูกปาล์ม เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง สวนมะม่วงเขาก็เลยทิ้งไป ก็เหลือแต่ลุงก็ลุง อย่าไปทำอย่างอื่นก็นี่ทำอยู่แล้วก็ไม่อยากไปทำอย่างอื่นก็เลยทำสวนม่วงอย่างเดียว
มะม่วงนาทับมีแหล่งปลูกดั้งเดิมอยู่ที่หมู่แปด บ้านท่าวัด ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ปลูกไว้เพื่อเก็บผลขาย สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนมาเนิ่นนาน ส่วนที่มาของมะม่วงนาทับได้รับการตั้งชื่อโดยศาสตราจารย์พิเศษอินทรีย์จันทรสถิต อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เดินทางลงมาในพื้นที่ตำบลนาทับ แล้วพบว่ามีเกษตรกรปลูกมะม่วงนาทับอย่างแพร่หลาย สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ เลยตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติตามแหล่งที่ปลูกว่ามะม่วงนาทับ โดยขณะนั้นถือเป็นมะม่วงพันธุ์ดีของจังหวัดสงขลา และเรียกชื่อดังกล่าวเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ก็วันนี้น้าน้าก็ปลูกอยู่ก่อนแล้วปลูกมะม่วงกับขนุนอยู่ก็พอลุงกลับจากมาเลกลับจากเรือ ก็ไม่รู้จะทำงานอะไรก็เขาก็แนะนำให้มาปลูกมะม่วง ก็ก็สอนวิธีติดตาให้ แล้วก็มามาปลูก มาขุดเนี่ยมาขุดหลุมเองขุดหลุมกับใช้เสียมขุด พอที่ดินนี้ของ ของแฟนผมเป็นของเมีย เขาก็เห็นที่ว่างอยู่ก็ได้ดัน ที่ของคนพี่ยายแบ่งคนละครึ่งกัน ปรับที่เสร็จแล้วก็ปลูกก็ประมาณสักหกไร่ได้ของได้ก็ขุดหลุมปลูก เสร็จแล้วก็นั่นแหละได้ขยายพันธุ์ต่อไป ก็ทีแรกก็ประมาณร้อยสามสิบต้นนะแล้วก็มาทีหลังอีกทางหลังบ้านโน้นอีกลงประมาณเก้าสิบต้นอีกก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่นมันขุดหลุมปลูก ก็ประมาณสามปี สามปีเริ่มออกผลแล้ว การดูแลก็ก็ดูแลทั่วๆไปดูนั่นนะถ้ามีตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ย แมงใช้ลำต้นเราก็ตัดเลือหยอดยาก็มันก็ปีหนึ่งละครั้งปีละครั้งก็ เราก็ดูแลแบบนั้นนะจ๊ะ แต่คนส่วนมากถ้าปีไม่ดูแลเนี่ยตอนนั้นจะใช้กิน มันแมงใช้ลำต้นนี่ก็ไม่รู้เป็นชื่อพันธุ์อะไรตัวนั้น ก็เรียกละนะ ก็ละใช้ต้น เหมือนกับใบโม่ใช้ทุเรียนแบบนั้นเนี่ยมันคนละอย่างคนละอย่างกันนะ มันก็ช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวลูกแล้วหลังจากเก็บเกี่ยวลูกเขาจะลงทางยอด ยอดที่กิ่งนั้นนั่นก็ก็ลงทางยอด แล้วก็ลงใช้ลำต้นไหม พอถ้าเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราตัดแต่กิ่งไอ้ ไอ้ปลูกมันก็อยู่ได้อีกปีนึง นี่ส่วนมากที่ มันใช้ลำต้นหมดเราไม่ตัดแต่งกิ่งเราไม่ดูแล แต่ตัวของผลก็มีแมลงวันทองอย่างเดียวไอ้อื่นไม่มี แมลงวันทองเราก็ พอลูกโตนิดหนึ่งก็ก็ห่อได้นะ ห่อก็ก็ผิวขาวสวยมันจะ
สวยอ่ะ อยู่ใกล้บ้านอ่ะดูแล
มะม่วงนาทับเป็นไม้ยืนต้นสูง ห้าถึงสิบ เมตร แต่กิ่งก้านสาขาโปร่ง ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเวียนสลับถี่บริเวณปลายยอด รูปใบปลายแหลมคล้ายหอก โคนมน เนื้อใบค่อนข้างหนา สีเขียวสดเป็นมัน มีลักษณะเด่นคือ ผลมีขนาดใหญ่มาก ทรงผลสวยงามคล้ายมะม่วงน้ำดอกไม้ แต่จะมีขนาดใหญ่กว่าอย่างชัดเจนเมื่อผลโตเต็มที่จะมีขนาดเฉลี่ยระหว่าง สองถึงสาม กิโลกรัม จัดเป็นมะม่วงสายพันธุ์ที่ปลูกเพื่อกินผลสุก เนื่องจากเวลาสุก เนื้อจะละเอียด เหนียว แน่น ไม่เละ ไม่มีเสี้ยน รสชาติหวานหอมคล้ายมะม่วงอกร่อง ตลาดมีความต้องการสูงทั้งในประเทศและต่างประเทศ และที่ถือเป็นสุดยอดของมะม่วงนาทับอีกอย่างหนึ่งคือ เป็นมะม่วงที่สามารถติดผลได้สองรุ่นในหนึ่งปีโดยในระยะการปลูก สี่ ปีแรก ผลจะเริ่มติดประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ผลต่อต้น หลังจากนั้นจะติดผลมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อต้นมีอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป จะติดผลประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ผลต่อต้น ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกสามารถเก็บผลขายสร้างรายได้ที่คุ้มค่ามาก
มันก็ลุงเด็กๆก็เห็นต้นนั้นใหญ่อยู่แล้วมันก็ มันก็ขึ้นอยู่ที่หน้าบ้านนะก็ปลูกไม่ทราบได้พันธุ์มาจากไหนก็ยังไม่มีใครรู้ ก็นั่นแหละไม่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 ผสมมาจากไหน ก็รู้ว่ามันก็เห็นอยู่แล้วลุงลุงเด็กๆก็ ไปเห็นก็ลูกเต็มต้นอยู่
อืม ทำไมลุงไม่ห่อทุกต้นนะ ห่อไม่ทันไหม
ห่อไม่ทันโอ้น้องข้างบนน้องห่อไม่ทัน
โอ
ผล้มันลูกลูกใหญ่ ลูกใหญ่กลมป้อมๆมันรีบๆแก่ๆก็ อ่อนมันก็เปรี้ยว พอแก่จัดมันก็มันแล้ว ก็สุกก็หวานนะ
เมื่อถามถึงปัญหาโรคและแมลง ลุงม่อนบอกว่าที่พบก็จะมีเพียงแค่แมลงวันทองที่สร้างปัญหาทำให้ผลมะม่วงเสียหาย ซึ่งวิธีป้องกันนั้นคือการห่อผลมะม่วงด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ แมลงศัตรูของมะม่วงอีกชนิดหนึ่งนั่นคือการที่โดนหนอนไชลำต้น หนอนชนิดนี้จะเจาะลำต้นจากกิ่งอ่อน ฝังตัวและทำลายกิ่งมะม่วงไปเรื่อยๆ หากพบช้าจะทำให้กิ่งนั้นหักโค่นลงจากนั้นจะลามไปถึงกิ่งใหญ่ จึงต้องรีบกำจัดอย่างเด็ดขาด และเลื่อยกิ่งนั้นนำไปทำลายทิ้งให้ไกลต้น
เราดูยอดเดี่ยวนี่นะมันเนี่ยถ้าเห็นยอดเดี่ยวแบบนี้เราก็ตัดได้แล้ว ต้องเดินดูอยู่เรื่อยนะ พอยอดเดี่ยวนี้ก็เนี่ยเห็นได้ข้างนั่นลง นะ ลงไปลงไปมันก็เจาะ พอก็ลงไปก็ถ่ายน้ำออกถ่ายน้ำออกถ่ายน้ำออกเรื่อยๆ
สำหรับพื้นที่หนึ่งไร่ของลุงม่อนสามารถปลูกมะม่วงได้กว่า ยี่สิบห้า ต้น โดยขณะนี้มีทั้งหมด หก ไร่ ดูแลรดน้ำเฉพาะช่วงฤดูแล้ง หากสภาพปกติก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำ เพราะสภาพดินที่ตำบลนาทับ ส่วนใหญ่เป็นดินทรายขาว เก็บความชื้นไม่ค่อยดี ตอนที่ขุดหลุมปลูก ลุงม่อนจึงวางแผนเอาหน้าดินที่สามารถอุ้มน้ำได้ดีนั้นไว้ที่ก้นหลุมเพื่อให้การดูแลนั้นไม่ยาก และไม่ต้องรดน้ำมากในอนาคต ส่วนการใส่ปุ๋ยดูแล จะใส่ปุ๋ยคอกต้นละหนึ่งกระสอบ โดยขุดหลุมรอบลำต้น นำปุ๋ยหนึ่งกระสอบไปเทไว้รอบโคนในลักษณะของการฝัง พอเข้าฤดูฝน น้ำฝนจะชะปุ๋ยให้ซึมลงไปในดินได้อย่างง่ายดาย รากมะม่วงก็จะได้ประโยชน์จากปุ๋ยที่ฝังไว้ และรากก็ไม่ต้องลอยขึ้นหาอาหารเหนือดินอีกด้วย ลุงม่อนบอกว่าในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนั้นจะมีฝนตกชุก ซึ่งเป็นเรื่องดีที่จะทำให้มะม่วงเจริญเติบโตตามธรรมชาติ ซึ่งหลังจากหมดฤดูฝนเพียง ยี่สิบ วัน มะม่วงก็จะติดดอกและติดผลตามมา แม้คนในพื้นที่อาจจะได้ยินชื่อมะม่วงนาทับมาเนิ่นนาน แต่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่เคยมีโอกาสรับประทานมะม่วงนาทับ เพราะเมื่อผลผลิตออกมาก็ถูกซื้อขายกันเฉพาะภายในหมู่บ้านเกือบหมด อีกทั้งผลผลิตมะม่วงนาทับที่ได้ในแต่ละปีนั้นมีไม่มาก และเหลือเพียงสวนของลุงม่อนแห่งนี้แห่งเดียว ที่ยังคงอนุรักษ์สวนมะม่วงพันธุ์พื้นเมืองแห่งนี้เอาไว้
ตอนนี้สวนม่วง ที่จะนะไม่ค่อยมีคนปลูกเลย ก็มีแต่ลุง รู้ตัวก็จะมีลุงคนเดียว เพื่อนก็ทำอย่างอื่นหมดนะ ปลูกยางปลูกปาล์มเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา ออกทะเลบ้างอะไรบ้างหลายอย่าง พอสวนนี่ที่บ้านลุงว่าสวนไม่ค่อยค่อยสนใจเท่าไหร่ไม่ก็นั่น ก็ลุงว่าถ้าทำอย่างเดียวมันก็อยู่ได้ ก็ทำแต่ แต่ทำหลายๆอย่างเมื่อก่อนลุงก็ทำหลายอย่างแต่ว่า หันไปดูแล้วก็ทำมะม่วงอย่างเดียวดีกว่า ก็เนี่ยเลยหันมาทำมะม่วงอย่างเดียว
เกือบ สามสิบ ปีที่ลุงม่อนปลูกมะม่วงนาทับ ทำให้มีเกษตรกรหลายคนเข้ามาศึกษาดูงานและเริ่มสนใจ ซึ่งลุงม่อนก็เริ่มขยายกิ่งพันธุ์หลังจากปลูกมะม่วงนาทับได้ ห้า ปี ลุงม่อนบอกว่ามะม่วงนาทับหลงเหลืออยู่ในพื้นที่น้อยมาก ในพื้นที่ตำบลนาทับก็เหลือปลูกไว้ไม่กี่ครัวเรือน ส่วนใหญ่ก็จะมีเพียงหนึ่งหรือสองต้นในรั้วบ้าน และไม่ได้ค้าขายในเชิงพาณิชย์ ปัจจุบันจึงทำให้มีเกษตรกรที่สนใจ ขอพันธุ์มะม่วงไปปลูก และลุงม่อนก็ขยายทำกิ่งพันธุ์ขายออกไปทั่วประเทศ โดยราคาขายจะตกอยู่ที่กิ่งละ หนึ่งร้อย บาท
ก็ทาบกิ่ง ทาบกิ่งขายเนี่ย ทาบกิ่งขายก็ ก็ได้ดี เพราะ เราทำสวนถ้าไม่ทาบกิ่งขายก็รอผลอย่างเดียวก็ไม่พอดูตัวอย่างดู เนี่ยเวลาทาบก็ ที่ ทาบกิ่งขายก็มี พวกมะม่วงจำปาดะ ขนุน พวกนี้มีผลไม้หลายๆอย่างที่ทำอยู่แต่ส่วนมากจะทำมะม่วงกับจำปาดะเป็นส่วนใหญ่ ราคาก็ ราคาก็อยู่ที่กิ่งละร้อย
ลุงม่อนจึงใช้วิธีการทาบกิ่งสำหรับผลไม้ทุกชนิด เพื่อให้เกิดรายได้ในระหว่างรอผลผลิตซึ่งเป็นมะม่วง เพราะหากไม่ทำเช่นนี้ อาจทำให้ช่วงนั้นขาดรายได้ โดยภายในสวนของลุงม่อนยังมีผักผลไม้อีกหลายชนิด รวมไปถึงพันธุ์มะม่วง ที่ลุงม่อนเองก็มีอยู่กว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ ซึ่งลุงม่อนให้เหตุผลว่าในการทำผลไม้นั้นไม่จำเป็นจะต้องทำเพียงแค่ชนิดเดียวหรือพันธุ์เดียว เพราะหากเกิดโรคอาจทำให้รายได้ในปีนั้นหยุดชะงัก ซึ่งเหตุนี้เองทำให้บริเวณสวนมะม่วงกว่า หก ไร่ของลุงม่อนนั้นเต็มไปด้วยสายพันธุ์มะม่วงและผลไม้นานาชนิด
ปีที่แล้วลุงก็ทำไปจำปาดาไปลุงทำไปประมาณ หกพันต้นนะปีที่แล้ว มะม่วงก็ ไม่ทราบกี่ร้อยแล้วปีที่แล้ว ไอ้นี่ก็ สั่งมาห้าร้อยไอ้นี่ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยแล้วทำไปนี้ มะม่วง มันนั้นสั่งต้นตอมาห้าร้อยแล้วของที่บ้านอีก ก็ประมาณ เกือบเกือบพันนะปีนี้ก็มะม่วง ก็เนี่ยทำเกษตรก็เนี่ยลุงมาจากศูนย์เลย จากไม่มีอะไรมีจอบเล่มหนึ่งกับวีเล่มหนึ่งขุดหลุม พอขุดหลุมกว้างเม็ดลึกเม็ดหนึ่ง ขุดกับตักกับเสียม กว้างเม็ดลึกเม็ดแล้วก็ เอารถเข็นเนี่ยลากหน้าดินไปใส่ข้างล่างนี้ ถ้าไม่งั้นดินดินทรายขาวไม่ขึ้น ต้องเอาหน้าดินไปใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกไป ปีบหนึ่ง แล้วผสมลงไปก็ปลูก ก็เนี่ยจะขึ้นได้ แต่ไม่งั้นไม่ขึ้น ลุงไม่มีความรู้เลยลุงก็ น้าก็สอนให้ติดตา ก็พอดี คนหนึ่งนั่นมาก็บอกว่าติดตาช้าก็บอกให้เอา ถอน เมล็ดเมล็ดมะม่วงแล้วก็มาใส่ถุงแล้วก็มาทับกิ่งนี้จะดีกว่า ก็ลุงเลยหัดทำ ซื้อปุ๋ยมะพร้าวมาสิบต้นแล้วมาหัดทำพอทำเห็นก็ได้ดีลุงก็ทำไปเรื่อยๆก็ยังติดตาอยู่ แต่พอทำแล้วตัวนี้จะได้ดีกว่า เร็วกว่า ติดตาก็ติดตาก็ยี่สิบวัน ยี่สิบวันกว่าจะแตกอีก ไม่ติดมั่งขุดมาตัดรากก็เสียมั่งตาบอดมั่ง มันหลายอย่าง ถึงทำทำแบบนี้ก็มันจะเกือบตั้งร้อย ได้หมดเลย
และนี่ก็เป็นความรู้สึกจากใจของลุงม่อนสุภารัตน์ เกษตรกรที่เริ่มต้นจากศูนย์ค้นหาความรู้และอนุรักษ์พันธุ์มะม่วงพื้นเมืองดั้งเดิมของชุมชนตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเอาไว้เพื่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้จักกับพันธุ์มะม่วงพื้นถิ่นของบรรพบุรุษ ซึ่งหากไม่มีใครอนุรักษ์เอาไว้ก็อาจทำให้มะม่วงนาทับเหล่านี้เหลือเพียงแค่ชื่อและเรื่องเล่าให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสก็เป็นได้ การมองเห็นสิ่งที่ดีรอบๆตัวในชุมชนถือเป็นเรื่องที่สร้างการขับเคลื่อนจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการอนุรักษ์การฟื้นฟูหรือการสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในพื้นที่โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นและเมื่อทุกอย่างเริ่มประสบความสำเร็จความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นนั่นเองที่คนภายนอกจะสามารถมองเห็นและสัมผัสได้ถึงความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ของคนในพื้นที่ปลายด้ามขวานแห่งนี้ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็จะสร้างความสุขและความสันติให้เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างยั่งยืนอีกด้วย
คุณผู้ชมคะและนี่คือสวนสุดท้ายของประเทศไทยที่ยังคงอนุรักษ์มะม่วงนาทับมะม่วงพื้นถิ่นพันธุ์ดีที่หลายคนอาจจะบอกว่าไม่รู้จักและรสชาติอาจจะไม่ดีซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ถ้าเกิดว่าลุงม่อนไม่ได้นึกที่จะเสียดายแล้วก็ ลงมือที่จะอนุรักษ์ไว้ดิฉันนึกภาพไม่ออกนะคะว่ามะม่วงนาทับเด็กรุ่นใหม่จะรู้จักอีกหรือเปล่าเรื่องราวดีๆที่นี่เกิดขึ้นแล้วที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานี่คือใต้สันติสุขครั้งหน้าจะไปพบกับคุณผู้ชมที่ไหนติดตามได้ในรายการค่ะวันนี้ดิฉันพร้อมกับทีมงาน NBT สงขลาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ